ครับครับโอ้คุณกินอีกแล้วครับคุณ คุณครับตอดเหยื่ออีกแล้วดึงคุณน่ะ ขึ้นอีกแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าดเบิ่งมันเบิ่งมัน มันตอดกินดำคือบึบเลยพี่น้อง ตอนนั้นดำคือบึบเลยตอนน่ะ โว้ย มาเบิ่งเป็นเล่นเหยื่อเบ็ดปลาขาวสร้อยครับโอ้ข้าวเดียวข้าวเดียว นานๆได้ตัวนี้ ทิมลงทิมลงกระแม่นแล้วครับ มีแต่แนวเดียวเลยตอนนี้
ปลาอยู่ปลา
มีแต่แนวเดียวเลย ปลาขาวสร้อยเนาะ มาโดนไปนี่ครับผมนะ
ถ้าต้นเศร้า
มือเช้านี่บ่แม่นเป็นสิบกว่าโลแล้วติครับนี่
ก็ถึงแล้ว
บาดพี่น้องปลาขาวสร้อยมีแต่ไส้งามๆเลยครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง เอือดปลาขาวสร้อยซีครับพี่น้องซีเบ็ดนี่นี่ เอาเดี๋ยวมารุ่นนำครับได้แล้วนี่ ใส่เหยื่อ อ้าวปาดเถอะ เบิ่งครับพี่น้องถ้าเป็นแหกับแหสี่เส้นล่ะครับ เหยื่อขนมปังเขานี่เนาะโอ้ดึงกันแล้ววิ่งเลยครับพี่น้อง คุณน่ะกินอีกแล้วคุณน่ะ คุณครับ คุณว่ะ บ่ได้ไล่สดดอก เฮ้ยสุดยอด อันนั้นก็เบ็ดผู้เดียวตินี่
เนี่ยเอาหนูตัวนี้
โอ้ เบิ่งบรรยากาศการหากินปลาขาวสร้อยมันมาไข่อยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย อ่ะออก YouTube เด้อ ช่องอีสานบ้านนาสวน ผู้เดียวนี่บ่ต่ำกว่าหกโลครับพี่น้องเนี่ยขนมปังเฮานี่แหละเอา
เออเตยนะเตยบันเตย
พูดนะเอา กินอีกแล้วครับนะ เฮ้ย เอาเอาได้อีกแล้วนั่นนะโอ้ยข้าวเดียวครับพี่น้อง <laughs> เอาพูดเฮ็ดเหยื่อน้ำกับว่าท่านครับพี่น้องมึงเอา โชว์นะครับผม ปลาขาวสร้อย ครับโอ้ยงามๆเลยเอา นั่นนั่นเอาอีกแล้วครับตอดกันอีกแล้วครับ <laughs> เบ็ดเบ็ดคล้องกันเลยครับพี่น้องมึงดู เอาเอาแล้วบาทนี่ เอาดึงมา
พอกันเด้อเตยเด้อ ครับพอกันเด้อ
ตึม เอา เบิ่งว่าดวงนี้ ที่ใช้เวลาจักนาที น้ำมาคืนก็ตีบ่นี่ ตีแต่ย้ำเว้น
สิหามเหรอ
น้ำลึกจังเม็ดนี่ครับนี่
ดึงไปเต้ยดึงไปเต้ย
แต่ลึกเติบอยู่เลยเนาะน้ำซีหนุนนี่เนาะ เอา
เขาจกดินเฮ็ดถนนเด้
โอ้
มันเลยนั่นเด้
คลองกันแล้วครับพี่น้อง ได้บละปลา ลุดลุดแล้วครับ ปลาลุดแล้วอันนี้อีกผู้นึงตีนี่ ใส่ไอ้ยกปลาให้เบิ่งดู มามามาซ้ำกันเลย โอ้สามสี่โลครับพี่น้อง อ้าวสุดยอด อันนั้นก็ได้คือกันครับเดี๋ยวข้ามไปทางนี้เดี๋ยว ข้ามไป
ยายจอย
หายายจ้อยบ้างเนอะ
จอยบ่ได้ดอก
ยายจ้อยโอ้ยายจ้อยกับจักสองโลนี่แหละครับพี่น้อง
แม่น
เออ มือ มือมืออาชีพปันใดเนาะ
มาก็มา
กาเดี๋ยวมา
มาก็มาลงนี่
โอ้ยวันนี้มาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ย เอาค้างไว้จังน้อยก่อนให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนดู อุ้ยเอาครับงามๆเลยใส่ปลาขาวสร้อย เป็นตะมันอยู่อย่างสิครับพี่น้อง
ยังก้อนถนน
เอา
ฮะ
ครับ
เฮียนน้ำบุญตัวปลาสิหลายอ่ะ
บ่บ่มีน้ำฝนมันมาเที่ยวทางนั้น
เอา
มีแต่ซุปไปยิงปลาตัวน่ะ น้ำอุ่น
จับสิ
ครับเดี๋ยวถ้ารุ่นน้ำ
ปลา ปลาย่อนปลาปลาปลากระแยงปลากดแม่ปลากาแหม
ครับครับโอ้คุณกินอีกแล้วครับคุณ คุณครับตอดเหยื่ออีกแล้วดึงคุณน่ะ ขึ้นอีกแล้วครับ อ่านะครับดักล้างนั้นครับ
มาเฮ็ดงานดีละ มาทำงาน
แม่นครับผม
เฮ็ดงานไป
เอาขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนั่นเอา โอ้เอา <laughs> เอาอีกแล้วนั่นยายของผู้ใด ดึงอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอึดเรียบร้อยเอาครับรุ่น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 
เออแม่ตู้
เบิ่งครับ คันเบ็ดกุ้งของนุ่งแล้วครับพี่น้อง <laughs> มันเอาหลุดซ้ำครับพี่น้อง <laughs> เห็นปลาแต่ว่าได้ น้ำขึ้นจากอาทิตย์แล้วนี่ครับนี่
หลายอาทิตย์เนาะ
ยังมาทันพอเนาะ ยังมาทันพออาทิตย์ครับพี่น้อง
ตำรวจน้ำน้ำอยู่
ครับผม ครับดึงเป็นละวินเลยครับพี่น้องแดดนี่บ่ย่านเลยล่ะ มาอีกแล้วจังไหน เอา มาอีกแล้วครับคุณนะ ไม่ รถจอดทั้งนั้นสิบเพิ่นสิบ่เกียดรถไปเนาะบัดนี้เนาะมอไซค์ บ่ รวด <laughs> ฟ้า ได้บ่ได้ครับ ลางนี่เอาอีกแล้ว เฮ้ยลางนี่เอาอีกแล้วครับ ทางไหน มาบ่มาบ่ เอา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 เรื่อง ได้ลุดหรือบ่เอาได้อีกแล้วครับพี่น้อง งามงามเลยป่า ยืนยังว่าท่านนั้นถึงหาที่อยู่เป็นสิบตัวแล้วครับพี่น้อง <laughs> แต่ดึงนี่ผู้นั้นดึงผู้นี้ดึงอยู่ สองลางนี่ยังมันยายจ้อยประมาณปานใดครับ โอ้ บรรยากาศการหากินแล้วครับพี่น้อง น้ำขึ้นป่ามาอีหลีคือเพิ่นเว้าตัว อืม ยามน้ำลดกับมดกินปลาละบาดนี่ ช่วงนี้ก็ปลากินหมดแล้วครับ คนก็กินปลาต่อ เป็นวิถี ชีวิตแล้วครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา อ้าว เดี๋ยวลองมาลุ้นอีกสักสองสามตัวก่อนกลับบ้านครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมาลุ้นสิมาติดตามให้เบิ่งไหมคุณได้อีกแล้วครับคุณ คุณครับ เอาเดี๋ยวข้ามมาทางนี้ส่งหมานเท่าพ่อนี่เล่า
พอเงี้ยแล้ว
นี่เท่าพ่อนี่ส่งหมานเลยเท่าพ่อนี่ ผู้เดียวเกือบเจ็ดแปดโลแล้วแล้ว นะ ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว เล่นปลาน้อยครับปลาขาวสร้อยครับพี่น้อง คุณนะตอดยุบยุบอยู่ครับพี่น้องคุณนะ มันตอดได้นะ เป็นกลุ่มเลยเนี่ยเนาะ เป็นหมู่เลยครับพี่น้องคุณนะอุ้ยเอาแล้ว เอาดึงแล้วเอาเรียบร้อยครับ มามาลุ้นได้บานนี่บ่พลาด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง อ้าวอ้าวสองตัวหรือตัวเดียว ตัวเดียวครับ คุณน่ะอ้าวให้พี่น้องเขาเบิ่งกันโอ้งามงามขนาดอ้าวขอบคุณครับ โอ้มันกินหลายข้างมันดูดเอาเนาะ แก้มมันดูดเอาครับปลาขาวสร้อยครับ มันดูดหลายข้างเลยพี่น้องเข้าตาเข้าเหงือกละ แหสี่เส้นนี่
สามเส้นหาพอดี
สามเส้นห้าพอดีเนาะถ้าถือว่า สุดยอดเลยครับ แต่ก่อนผมมาหน้าแรงเวิ้งนี้แห้งคอดคอดตัวบ่มีหันน้ำ น้ำขึ้นมาบ่ฮอดเนาะ อันนี้น้ำซีหนุนนี่นี่มันบ่นะ
เนี่ยมันที่
เอา เอารุ่นบาทต่อไปครับ มาประมาณจักสามสี่ชั่วโมงถึงบ่นี่ครับเนี่ย
เนี่ยประมาณ
ประมาณสามสี่ชั่วโมงครับไปหาหกโลปลาก็เริ่มตายแล้ว มันอักมันอักมันกระชังมันน้อยเนาะ
แดดร้อน
แดดฮ้อนครับพี่น้อง มีแต่ป่าเรื่อยๆนี่ ขาวสร้อย งามเลยครับพี่น้อง พายุ
ที่หนึ่งวันที่ห้านี่แล้ว
เอา
วันที่วันที่สาม ที่สามวันที่หนึ่ง
ถ้ารับมือเอา
โอ้คือเงียบเสียบัด
ปลดแล้ว เอา รุ่นบาทต่อไปครับ ทางก่อน
เบิดเดียวบ่
เป็นไง ถือบอสเอาได้อีกแล้วนั่นโอ้คราวเดียวครับมันๆเลยครับพี่น้อง พุ่นนะ
เดี๋ยวก็ย่างอยู่นี่
เนี่ยยัง
ชาวบ้านเจ้าของอยู่ยื่นไป
เอาอันนั้นอันนั้นได้อีกแล้วดังไหมครับพี่น้องดัง
เพิ่นเว้าบ่ฮู้จักภาษาเพิ่นเด้
โอ้ยสองเลยบาทนี่ สองเลยบาทนี่เอา
ลมมันก็เอาเลยเถอะ ถ้าเดี๋ยวว่างกันเบียดด้วย
<laughs> กินอีกแล้วเต้ พูดนะครับพี่น้อง ข้ารับพดยังมาทันแล้วอยู่ <laughs> ทางนั้นกินอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ เอาเอามาแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้ว อ่า มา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  เท่าพ่อแล้ว <laughs> ถือเบ็ดมาแล้วคือเอามาคันเดียวเนาะวันนี้เนาะเบ็ดเนาะ เอาอีกแล้วนั่น <laughs> กินสองสอง สองคันเลยนะบุจังไดบุนี่ผู้เสื้อดำนี่ <laughs> กินดีครับครับพี่น้อง นี่ครับ เอารุดเตะ รุดแล้ว เป็นเหยื่อขนมปังครับพี่น้อง กูปั้นเหยื่อนี่ปั้นบ่ทันเลยนี่ ท่านแม่ <laughs> แผนกปั้นเหยื่ออย่างเดียวเลย <laughs> นะ
วันนี้ให้ลูก
สั่นบ่ทันครับพี่น้องเอามามารุ่นนี่ขั้นนี่ครับ ไหน ปลากำลังห่าวเลยเด้อครับพี่น้องนี่ปลานี่ ขนาดอยู่ในกระชังยังโดด ว้าเบิ่งมันเบิ่งมัน มันตอดกินดำขึ้นมุบเลยพี่น้อง ว้ามีแต่แนวเดียวเลยตอนนั้นดำคือบึบเลยตอนน่ะ โอ้ย โอ้ยว่านก็เอามาได้ดอกอยู่กลางน้ำครับปะนั้น มีแต่แนวเดียวเลย
เออเบ็ดมาตี
โอ้มาแล้วครับ
ยินบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาสำรวจเอาเบ็ดมานำ ให้จักเว้าเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวตอนไหนจะไม่ด้วย
จักโมงนี่กลับนี่แม่นะ
บ่ายสอง
บ่ายสองจ้ะ
ปลาสิมัน
คือแล้วมีขาดตัวด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขาดบ่ ลอยไม่ด้วย
อุ้ย แต่แนวเดียวปลาซอย มันนี่หลีครับพี่น้องนะเอา กินอีกแล้วเข้าอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอามานี่ก็ให้เบิ่งเป็นการตกเบ็ดอันปลาขาวสร้อยครับผมปลาธรรมชาติครับ โอ้ แต่ยืนเบิ่งข้าวเดียวข้าวเดียวแล้วครับอันนั้นก็ได้หาหกโลผลละหน้าเรา ก็เป็น ครับ เป็นแถวเลยครับพี่น้องนี่กำลังดึงเลยเมื่อนี้ก็ไปค่อนครับเดี๋ยวมื้อรุ่นนี้มาถ่ายทำให้เบิ่งไหม อ่าฮอนแดดครับพี่น้อง สวัสดีครับ